ทีนี้มาผู้จัดการทีมนะในอุดมคติของผมนะครับ คือผมอ่ะผมโดนแฟนช่องถามเหมือนกันในช่อง YouTube ของตัวเองไลฟ์ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวานเนี้ยว่าแบบผมชอบบอลแบบไหน เขาก็จะให้เลือกระหว่างบอลเกมบุกกับบอลเกมรับ ส่วนตัวผมชอบบอล balance ผมรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ย ฟุตบอลมันไม่ได้จบด้วยสกอร์ 3-0 4-0 5-0 ทุกนัดอะบางทีมันก็จบ 2-1 1-0 ผมรู้สึกว่าผมชอบผู้จัดการทีมที่ทำบอลได้หลากหลาย บอลเก๋า บอลมีชั้นเชิง โดยใช้ ประโยชน์จากคุณสมบัติความสามารถของนักเตะที่มี แล้วก็ ใส่เรื่องของวิธีคิด ออกมาเป็นแนวทางการเล่นน่ะ ก็แน่นอนแหละมีชื่อป๋าเฟอร์กี้และก็อันเชลอตตินะผมพูดเลย
คุณพูด ใช่ผมกำลังจะพูดเลยว่าเนี่ยคือแม่งอันเชลอตติชัดๆเลย
นั่นแหละใช่ ใช่ คือจะไปเน้นเรื่องของการบริหารจัดการคนมากกว่า คือนักบอลน่ะ คุมทีมใหญ่ นักบอลมันต้องระดับแบบฝีเท้าชั้นเทพอยู่แล้วอะ มันอาจจะไม่ต้องทรงไม่ต้องสอนไม่ต้องอะไรเยอะอะ แต่เราก็ใส่เรื่องของวิธีคิดไป แล้วก็การบริหารจัดการคน ฟุตบอลน่ะ ผมว่ามันมีทั้งเกมรุก มันมีทั้งเกมรับ มันใช่ว่าแบบเราจะเล่นเกมรุกทุกนัด แล้วต้องยิงแบบ 4-5 ลูก หรือเราจะรับบางทีมันก็น่าเบื่อ ผมชอบฟุตบอลที่รู้วิธีการเอาชนะ รู้วิธีการเอาชนะ
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วอะ เมื่อคุณได้แชมป์อะ คุณจะพูดอะไรก็ได้ ทุกอย่างแม่งก็สวยงามหมดอะ
อืม ต้อง
มันไม่ค่อยมีคนจดจำรองแชมป์อะ สุดท้ายแล้วเขาจดจำแชมป์อะ ต่อให้แบบบอลมันจะไม่ได้สวยงามหรือแบบนั่นแหละ
อืม
ก็รู้สึกว่าชอบผู้จัดการทีมที่ ทำผลลัพธ์ แล้วก็บอลยืดหยุ่นบอล balance นะ โดยอ้างอิงจาก squad นะครับ squad ที่รับมา แล้วก็นำมาเป็นรูปแบบการเล่นนะครับ ชอบแบบนี้มากกว่า ซึ่งผมมองดูแล้วในตลาดเนี่ย
อืม
ไม่มีทรงนี้เลยนะ <chuckles> ไม่มีทรงแบบอันเช่เลย ไม่มีเลย น่าเสียดายนะ ผมว่าเขาอายุเยอะแล้วด้วย เขาคงรอเกษียณแล้วมั้ง คุมมาดริดเสร็จก็อาจจะรอเกษียณเลย
ก็คงจะเป็นสไตล์เดียวกับ โทนี่โครสแหละครับก็คงจะไม่ไปรับงานที่ไหนละคือคงจะจบแบบราชันดีกว่าจบแบบสวยๆ คุณคิดดูว่าภาพจบของอันเชลอตติครับถ้าเกิดจบที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวจบที่ จัตุรัสไซบาเลสอีกครั้งหนึ่งเงี้ย การที่ เอ็มบัปเป้มาอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่ามาดริดตอนนี้ครับมันเป็นทีมที่แม่งน่าคุมทีมมากเลยนะไหนจะเอนดริกเด็กที่มาจากพาเมรัสอีกคนนึง มันแบบน่าคุมทีมผมว่าไอ้มาดริดชุดนี้ครับ ไอ้5ปีต่อจากนี้ครับกับถ้วย UCL ครับผมว่าอย่างน้อยๆ สักครั้งหนึ่งถึง2ครั้งครับอาจจะมีให้เห็นอีกสักครั้งหนึ่ง หรือไม่ไอสิ่งที่ซีดานทำได้ครับ คว้าแชมป์ UCL 3 ปีติดต่อกันนะครับ ที่เราคิดว่าโหแม่งคงจะไม่มีทีมไหนละ ที่จะสามารถทำได้เหมือนซีดานทำใครจะไปรู้นะครับ หลังจากเอ็มบัปเป้ย้ายไปครับ มาดริดอาจจะคว้าแชมป์3 ปีติดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ในยุคของอันเชลอตติ ไม่มีใครตอบได้ แล้วก็ถ้ามันทำได้จริงๆอ่ะผมว่าก็ ดูจากทิศทางตอนนี้ครับอันเชลอตติก็คงจะไม่ไปคุมทีมไหนแล้วครับก็คงจะ เลิกคุมทีมกับมาดริดนั่นแหละครับ
คือผมอะ
น่าคุมนะมาดริดเนาะฤดูกาลหน้า น่าคุมมาก
ผมคือ ผมอะท่านผู้ชมผมเป็นคนที่ชอบดูหนังจีน หนังจีน TVB นะครับ
อืม
ชอบดูมากอะมังกรหยกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดจอมบงการลูกผู้ชายต้องสู้ หนังจีนชุด 90 2000 อะไรแบบนี้ผมจะชอบมาก
เดชคัมภีร์เทวดาคุณดูไหม
เด็กคัมภีร์เทวดาผมชอบของภาคปี 96
เดชคัมภีร์เทวดา แต่เทพอสูรมังกรฟ้าอะไรเงี้ย
แปดเทพอสูรมังกรฟ้าผมชอบของปี
เรียกกล้วยมังกรหยก
96อะนะ
อืม
ซึ่ง ถ้าผมจะพูดถึงอันเช่เนี่ยอันเช่เขาเหมือนอารมณ์เหมือนจอมยุทธที่ บรรลุหมดแล้วทุกอย่างอะแม้กระทั่งแบบ กิ่งไม้ก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้อะ
อืม
เออ นั่นแหละคือแบบบรรลุแล้วอะนั่นแหละ เราก็ต้องหาแมนยูนะเราก็ต้องหา โค้ชที่ใช่ต่อไปนะครับ
อืม
ส่วนตัวผม คือผมไม่ติดนะถ้าเกิดจะใช้เทนฮากต่อนะแต่ถ้าอนาคตอะไรแบบนี้มันมีอีกการเปลี่ยนอ่ะผมอาจจะเอียงๆไปที่นาเกลส์มัน
อืม อืม
อืมดีมากดีมาก
เพราะว่า เพราะว่า
เปล่า กูแฟนนาเกลสมัน
เพราะว่าเขาผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงแล้วก็ทำบอลน่าสนใจอ่ะ ไอตอนที่คุม ไลป์ซิกมาโดนแมนยูยิง5ลูกอ่ะ ผมว่ามันเป็นจังหวะฟุตบอลน่ะจังหวะแบบฟุตบอลเข้าล็อกอ่ะฟุตบอลเข้าทางอ่ะแต่พอมา เล่นที่เยอรมันเห็นไหมครับ แมนยูก็แพ้เห็นป่ะ เลยรู้สึกว่าเขาทำบอลน่าสนใจแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสอะนะลองดูแต่ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสหรือเปล่าสำหรับยูเลียนนาเกลมัน